บทที่เจ็ด ถูกปราบปรามเช่นนี้ จิตใจของหยูรันรันกำลังโลดแล่น เธอหลับตาหันหลังให้กับเขาและหัวใจของเธอก็เต้นเร็ว ยังคงมีสีแดงจางๆบนใบหน้าของเธอแต่ด้วยเหตุผลบางอย่าง อาจเป็นเพราะอุณหภูมิที่ค่อนข้างเย็นในห้อง หรือประสาทของเธอที่เครียดมาทั้งวันทำให้มันเต้นช้าลง เมื่อคิดถึงเรื่องนี้จิตใจของเธอก็ค่อยๆสงบและหลับไหลไปในที่สุด นี่เป็นครั้งแรกของเธอที่นอนกับผู้ชายแปลกหน้า หยูรันรันหน้ามุ่ยและพึมพำ ฟู่จิงเฉินคนเลวคุณจะเอาเปรียบฉันงั้นหรือ อย่างไรก็ตามเธอไม่รู้ว่าเสียงนี้ทำให้ฟู่จิงเฉินหวั่นไหวแบบไหน เสียงของหยูรันรันนั้นเบาหวิวและน่าฟัง แต่เสียงพึมพำในยามหลับไหลของเธอนั้น ไม่ได้ทำให้เขาขุ่นเคืองอย่างที่คิด แต่เธอพึมพำเหมือนละเมอเบาๆใสๆเหมือนเด็กน้อย ร่างกายของฟู่จิงเฉินสงบชั่วคราวรูม่านตาของเขาหดตัว และเขามองไปด้านข้างที่มีผู้หญิงตัวเล็กๆหลับอยู่ข้างๆเขา หัวใจของเขาก็เหมือนถูกแมวข่วน ฟู่จิงเฉินไม่เคยมีประสบการณ์เหล่านี้มาก่อน เขาเข้าใจว่าความรู้สึกตอนนี้จริงๆมันกำลังจะฆ่าเขา เขาเอามือที่ซุกผ้าห่มแล้วดึงกระชับขึ้นอีกหน่อย เครื่องปรับอากาศถูกเปิดในห้องอุณหภูมิต่ำมาก และเขาก็วางมือเธอลงบนเตียงอีกครั้งอย่างเบามือ คุณนอนเถอะ อืม เธอตอบเบาๆสัมผัสที่คุ้นเคยและชัดเจนโอบล้อมเธอไว้ และผมของเธอก็ถูไถไปกับการเคลื่อนไหวของเธอด้วยการซุกศีรษะ หัวใจของเขาเต้นเหมือนกลอง ฟู่จิงเฉินหลับตาแต่เขาไม่สามารถหลับได้ เพราะเสียงการเต้นของหัวใจของเขาเอง ความคิดของเขาตอนนี้นี่มันระยำเกินไป วันต่อมาแสงตะวันยามเช้าส่องผ่านผ้าม่านที่พลิ้วไหว หยูรันรันผู้ซึ่งกำลังหลับสนิทรู้สึกเย็นยะเยือกอย่างอธิบายไม่ได้ เธอขดตัวเกือบจะเป็นสัญชาตญาณ โดยไม่คาดคิดมือสัมผัสกับร่างกายที่ร้อนระอุร่างหนึ่ง หยูรันรันขยับมือของเธอเข้าใกล้ร่างกายที่ร้อนขึ้น ใครใจดีจัดถุงน้ำอุ่นใบใหญ่ขนาดนี้ให้บนเตียงนะ อุ่นจัง หยูรันรันรู้สึกเหมือนถูกอบกอดให้ความอบอุ่นและลูบใบหน้าของเธอ แต่ด้วยความงุนงงเธอได้กลิ่นหอมที่แปลกแต่คุ้นเคย ความหอมนั้นดูเหมือนว่าเธอจะได้กลิ่นของใครบางคน หยูรันรันขมวดคิ้วราวกับว่าเธอยังคงสงสัย แต่ความรู้สึกเหมือนจริงที่เพิ่มขึ้นนี้ทำให้เธอค่อยๆลืมตาขึ้น อย่างไรก็ตามในตอนที่เธอลืมตาขึ้น ความคิดทั้งหมดของเธอก็ชัดเจน สิ่งที่เธอกอดอยู่ไม่ใช่ถุงน้ำอุ่น แต่เป็นฟู่จิงเฉิน ผู้ชายคนนี้ดูเหมือนจะตื่นเร็วกว่าเธอเพียงเล็กน้อย แสงกระทบกับใบหน้าหล่อเหลาและสง่างามของเขา และผมสีดำที่ยุ่งเหยิงของเขาก็เพิ่มเสน่ห์ให้กับเขาอย่างน่าประหลาด ในเวลานี้ฟู่จิงเฉินกำลังมองมาที่เธอ ดวงตาของเขาลึกมากราวกับว่าเขาสามารถดูดผู้คนเข้ามาได้หากไม่ระวัง ทั้งสองอยู่ใกล้กันมาก และริมฝีปากของเธอก็แทบจะแนบชิดกับหน้าอกของเขา ราวกับว่าเธออยู่ในอ้อมแขนของเขาอย่างสมบูรณ์ รัศมีที่เป็นของเขาล้อมรอบเธอทุกทิศทาง แม้เมื่อหยูรันรันต้องการถอยหลัง เธอก็สามารถได้กลิ่นเปปเปอร์มินต์อันเป็นเอกลักษณ์บนร่างกายของเขา ดวงตาของฟู่จิงเฉินยังคงมืดมน เขาค่อนข้างงัวเงียราวกับว่าเขายังไม่ตื่นเต็มที่ หยูรันรันอ้าปากค้างอยู่ครู่หนึ่งและเธอนั่งคุกเข่าโดยไม่ได้คิด เธอปิดกั้นความใกล้ชิดที่อันตรายของทั้งสองคน ความระแวดระวังและการป้องกันปรากฏชัดในแววตา เป็นการกระทำของหยูรันรันที่ค่อยๆทำให้ดวงตาของฟู่จิงเฉินตื่นเต็มที่ คุณตื่นแล้วหรือ นายตัวร้ายนี่คุณ คุณล้ำเส้น ใบของหูของหยูรันรันเป็นสีแดงสนิท และเธอกระซิบเขาด้วยความโกรธ ใบหน้าเล็กๆของเธอเต็มไปด้วยความอับอายและความบึ้งตึง ฟู่จิงเฉินไม่พูดและดวงตาที่ยิ้มแย้มของเขาตกลงไปใต้คางของเขา ผู้ที่มองเหมือนเป็นสุภาพบุรุษก็ไม่สามารถเป็นสุภาพบุรุษได้มากกว่านี้ แต่หยูรันรันสามารถเห็นรูปลักษณ์ที่ซ่อนอยู่ในการแสดงออกของเขาได้ เธอก้มศีรษะลงและเห็นไหล่ที่เปลือยเปล่าและผิวหนังที่หน้าอกของเธอ ใบหน้าของเธอเปรอะเปื้อนไปด้วยความเขินอายและตื่นตระหนก และเธอรีบยกผ้าห่มขึ้นคลุมตัว เธอลุกขึ้นนั่งทันทีและคลานถอยหลังโดยไม่รู้ตัว ทันใดนั้นเธอก็เสียหลักไปข้างหลัง และหงายหลังลงไปโดยไม่คาดคิด ตายแล้วนี่เป็นความคิดเดียวในใจของหยูรันรัน มิหนำซ้ำไหนจะถูกมองจากการล้มที่ไม่เป็นท่า ทำไมเธอถึงโชคร้ายอย่างนี้ อย่างไรก็ตามความอับอายในจินตนาการของการล้มลงกับพื้นไม่ได้เกิดขึ้น เธอเห็นเงาสีขาวพุ่งตรงเข้ามาหาเธอ จากนั้นเอวของเธอก็ถูกรัดไว้แน่น และตัวเธอก็กระแทกเข้ากับหน้าอกที่แข็งแกร่งของเขา หลังจากถูกพายุหมุนพาเธอออกไป เธอก็ถูกคว้าขึ้นบนเตียงอีกครั้ง ในเวลาเดียวกันร่างกำยำก็กำลังกดทับเธอ กลิ่นหอมเย็นห่อหุ้มเธอทันทีอีกครั้ง หยูรันรันรู้สึกว่าใบหน้าของเธอถูกไฟไหม้ และหัวใจของเธอแทบจะกระโดดออกมาจากอก เธอกำชุดนอนของเขาไว้แน่นด้วยความตื่นตระหนกและสูญเสีย ฟู่จิงเฉินมองลงไปที่ชุดนอนของเขาที่ถูกดึงออกและหน้าอกขาวที่เปิดเผย ดวงตาของเขาก็เข้มขึ้น ในเวลาเดียวกัน ในห้องอาหารชั้นหนึ่งเชฟได้เตรียมอาหารเช้า ซ่งเจียเหมยมองไปที่ที่นั่งว่างสองสามโต๊ะและถามด้วยสายตา ที่รักไปเรียกคุณแม่และจิงเฉินให้ลงมาทานอาหารเช้ากันเถอะ ฟู่หงต้าตอบกลับจากระยะไกล ซ่งเจียเหมยคิดอยู่ครู่หนึ่งหยิบนมบนโต๊ะขึ้นมาจิบ ลืมมันไปเถอะเราไปตามเองดีกว่า ซ่งเจียเหมยเดินไปจนถึงชั้นสอง แต่เห็นหญิงชราเอาหูแนบกับประตูห้องของหลานชาย และเธอก็แอบฟังอะไรบางอย่าง เธอขมวดคิ้วและเดินไป คุณแม่คุณกำลังทำอะไร หญิงชราผงะและเอามือทาบหน้าอกของเธอ ก่อนที่เธอจะทันได้ตอบสนองเธอรีบทำท่าทางห้ามพูด อย่างไรก็ตามสิ่งที่เธอไม่คาดคิดก็คือการเคลื่อนไหวนี้ เธอใช้มือเปิดลูกบิดประตูห้องโดยไม่ได้ตั้งใจ เสียงประตูห้องนอนถูกเปิดจากด้านนอก ที่ประตูซ่งเจียเหมยสวมชุดอยู่บ้าน และตอนนี้หญิงชรายังคงทำท่าแอบฟังอยู่ ในห้องหยูรันรันกำลังดึงชุดนอนของฟู่จิงเฉิน และร่างกายของเธอก็อยู่ภายใต้ร่างของเขา ฝ่ามือของฟู่จิงเฉินยังคงรองรับศีรษะของเธอไว้ ในท่าทางนั้นเห็นได้ชัดว่าเหมือนเขากำลังก้มลงจะจูบเธอ ด้วยความลำบากใจจนพูดไม่ออก หญิงชราเป็นคนแรกที่โต้ตอบ เธอแสร้งทำเป็นมองไปรอบๆห้องและพึมพำขณะมองดู ทำไมไม่มีใครอยู่ในห้องนี้เลย จิงเฉินกับรันรันไปไหน เมื่อพูดอย่างนั้นเธอก็ดึงซ่งเจียเหมยที่กำลังตกใจแล้วออกไป ก่อนออกไปเธอไม่ลืมที่จะปิดประตูอย่างรอบคอบ บทที่แปด อย่ากอดลูกชายของเจ้าเดี๋ยวนี้ เก้าโมงครึ่งทั้งสองคนเก็บของเสร็จและลงไปทานอาหารเช้าที่ชั้นล่าง หญิงชรากำลังรออยู่อย่างกระวนกระวายในห้องอาหารที่ชั้นหนึ่ง และเมื่อเธอเห็นทั้งสองคนลงไปข้างล่างด้วยกัน รอยยิ้มก็ผุดขึ้นบนใบหน้าของเธอ ฟู่จิงเฉิน อรุณสวัสดิ์ครับคุณพ่อคุณแม่คุณย่า หยูรันรันก็พูดตามเขาว่า อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณลุงคุณป้าคุณย่า ฟู่หงต้าและซ่งเจียเหมยมองพวกเขาด้วยรอยยิ้ม พวกเขาพยักหน้าและกำลังจะพูดอะไรบางอย่าง แต่กลับถูกขัดจังหวะด้วยเสียงโกรธ หลานสะใภ้ที่รักของฉัน หญิงชราประสานมือแน่นและตอบอย่างจริงใจและเรียบง่าย ร่องรอยของความลำบากใจปรากฏขึ้นบนใบหน้าที่ชัดเจนของหยูรันรัน และเธอก็ยิ้มอย่างเชื่องช้า และฟู่จิงเฉินซึ่งถูกหญิงชราเมินเฉยโดยตรง ก็เพียงแค่เม้มริมฝีปากอย่างเงียบๆ หญิงชรามองไปที่ท้องของหยูรันรันด้วยความดีใจ โดยหวังว่าเธอจะได้จ้องมองไปที่เหลนของเธอโดยตรง ฟู่หงต้าและซ่งเจียเหมยมองหน้ากัน พวกเขารู้สึกทำอะไรไม่ถูกเล็กน้อยไอสองครั้ง คุณแม่ครับ หญิงชรามีปฏิกิริยาช้าและเธอก็เขินอายเล็กน้อยเช่นกัน ฉันหมายความว่าให้พวกคุณรีบไป ไปเถอะรันรันจิงเฉินไปล้างมือก่อน เราจะไปทานอาหารกันเร็วๆนี้ เธอพูดในขณะที่ขยิบตาให้ฟู่จิงเฉิน ครับ คนรับใช้ที่อยู่ด้านข้างก็คล่องแคล่วมากเช่นกัน และก้าวไปข้างหน้าก่อนโดยนำหยูรันรันไปที่ห้องน้ำก่อน หญิงชราใช้ประโยชน์จากช่องว่างนี้ไล่จับฟู่จิงเฉิน และเธอก็ถามด้วยเสียงต่ำ ว่าไงเจ้าตัวร้ายของย่าฉันจะได้กอดเหลนของฉันภายในสิ้นปีได้ไหม ฟู่จิงเฉินนั่งลงเขาหยิบแก้วบนโต๊ะและเทน้ำให้ตัวเอง เขาจิบด้วยท่าทางที่สง่างามแล้วพูดเบาๆว่า ผมทำไม่ได้ครับ อารมณ์ที่ไม่แยแสของเขานั้นทำให้หญิงชราอ้าปากค้าง พวกคุณกำลังคุมกำเนิดอยู่หรือเปล่า คิ้วของฟู่จิงเฉินไม่ขยับ ไม่ครับ หญิงชราบีบถ้วยชาในมือของเธอ ผู้หญิงคนนั้นรันรันเธอสุขภาพไม่ดีงั้นหรือ มือของชายที่ถือถ้วยชะงักและมุมปากของเขาก็กระตุก ไม่ครับ แสดงว่าพวกคุณยัง ฟู่จิงเฉินเงยหน้าขึ้นและมองหญิงชราอย่างเย็นชา หญิงชราเม้มปากคงจะไม่ใช่เรื่องนั้น เธอรู้จักหลานชายของเธอ ทุกครั้งที่รายงานทางการแพทย์ออกมาเธอเป็นคนแรกที่อ่าน แต่เมื่อมองดูท่าทางที่อ่อนโยนและสงบเสงี่ยมของหลานชายแล้ว เขาดูไม่เหมือนคนที่ไม่ต้องการเลยจริงๆ ก่อนหน้านี้พวกเขาก็ไม่เคย หญิงชราจึงถามอย่างระมัดระวัง เป็นไปได้ไหมว่าคุณสองคนยังไม่ได้ เรื่องแบบนั้นยังไม่ต้องรีบร้อนเพราะเรายังไม่ได้แต่งงานกัน แล้วทำไมคุณไม่ขอเธอแต่งงานล่ะ ฟู่จิงเฉินหยุดดื่มน้ำจากนั้นเขาก็ค่อยๆยกเปลือกตาขึ้น เสียงของเขาเบาและค่อนข้างประหลาดใจ ขอแต่งงานงั้นหรือ หญิงชรากลอกตา เธอเข้าใจปรากฏว่าปัญหาอยู่ที่นี่เอง คุณคบกันมาสามเดือนแล้วแต่คุณไม่เคยให้อะไรเธอเลยใช่ไหม นั่นหมายความว่าอย่างไร ฟู่จิงเฉินเลิกคิ้วขึ้น อะไรของที่ระลึกงั้นหรือ แหวนเพชรหรือสร้อยคอ ฟู่จิงเฉินขมวดคิ้ว ดูเหมือนจะไม่เคยให้ หญิงชราสะบัดมือออกด้วยความโกรธ หากอายุเท่านี้และเธอยังไม่ต้องถือไม้เท้า เธอคงได้ให้บทเรียนอย่างหนักกับเด็กดื้อรั้นคนนี้ไปแล้ว หญิงชราบังคับตัวเองให้สงบลงและถามต่อไปว่า แล้วคุณเคยออกเดทด้วยกันไหม ฟู่จิงเฉินเงียบไปครู่หนึ่งจากนั้นเขาก็ส่ายหัว ยังไม่เคยครับ นี่อะไรกัน หญิงชราเกือบจะท่องมันในลมหายใจเดียว เธอชี้ไปที่ฟู่จิงเฉินและพูดด้วยความโกรธ ถ้าฉันเป็นรันรันฉันจะปล่อยให้คุณแต่งงานกับตัวเองและอยู่คนเดียว ฉันคงจะทิ้งคุณไม่ช้าก็เร็ว การแสดงออกของฟู่จิงเฉินไม่เปลี่ยนแปลง เขาหยุดชั่วคราวขณะถือถ้วย เดิมทีเขาและหยูรันรันมีความสัมพันธ์ทางธุรกิจ และอีกทั้งเราเพิ่งรู้จักกัน อย่างไรก็ตามเขากลัวว่าหลังจากนี้หญิงชราจะจำหยูรันรันได้ และหากเขายังต้องการปกปิดมันอีกในอนาคต พวกเขาก็จะต้องรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ เขาเกรงว่าหญิงชราจะสงสัย และสิ่งที่หญิงชราพูดก็ฟังดูเป็นเรื่องปกติที่สุดระหว่างคู่รัก แต่เขาไม่เคยทำสิ่งพื้นฐานที่สุดระหว่างคู่รักด้วยซ้ำ ผู้หญิงคนไหนไม่ชอบเรื่องรักๆใครๆบ้างล่ะเจ้าเด็กโง่ หญิงชราพยายามควบคุมอารมณ์อย่างดีที่สุด แล้ววางถ้วยชาลงบนโต๊ะกาแฟอย่างแรง ฟู่จิงเฉินจ้องมองที่ชาที่ล้นออกมา เขาเอนกายลงบนโซฟาและสีหน้าของเขาค่อยๆสงบ หญิงชราถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้ เดิมทีเธอต้องการช่วยสร้างสถานการณ์ให้เขาอยู่กับเธอ แต่สุดท้ายเธอก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะเริ่มจากตรงไหน คราวนี้หลานชายเธอผิดจริงๆ เฮ้และเมื่อไหร่เหลนของฉันจะกอดฉันได้สักที เธอบ่นกับตัวเอง ในเวลานี้หยูรันรันก็ออกมาหลังจากล้างมือของเธอ ทันเวลาพอดีที่ได้ยินเสียงบ่นไม่พอใจของหญิงชรา และร่องรอยของความลำบากใจฉายบนใบหน้าของเธอ คุณแม่คะทานข้าวกันเถอะ เมื่อเห็นร่างที่ปรากฏขึ้นข้างหลังลูกชายของเธอ ซ่งเหมยเจียก็ทำอะไรไม่ถูก หญิงชรามักจะดูสง่างามเมื่ออยู่บ้าน แต่ทุกครั้งที่เธออยู่ต่อหน้าหลานชายเธอจะดูเหมือนเด็กทันที หญิงชรารู้สึกเสียใจและในพริบตา เธอมองเห็นหยูรันรันกำลังเดินไปหาพวกเขา รอยยิ้มกระจายไปทั่วใบหน้าที่หม่นหมองของเธอ และเธอโบกมือไปทางหยูรันรัน รันรันมามานั่งข้างฉันแล้วคุยกับฉันหน่อย หยูรันรันยิ้มเล็กน้อยพยักหน้าและเดินไปนั่งข้างหญิงชรา หญิงชราจับมือหยูรันรันด้วยความรักใคร่ ฟู่จิงเฉินอยู่ข้างๆเธอ คอเสื้อเชิ้ตสีขาวเปิดเล็กน้อยแต่ก็ยังเรียบร้อยและไม่มีรอยยับ เขาก้มศีรษะลงเล็กน้อยโดยไม่รู้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ มุมปากของเขาดูเหมือนจะมีรอยยิ้มจางๆ บุคลิกที่เยือกเย็นสุขุมและไว้ตัว เขานั่งเงียบตลอดเวลา ราวกับว่าเขาแค่ฟังการสนทนาที่น่าเบื่อระหว่างเธอกับหญิงชรา ต้องบอกว่าความรู้สึกของการมีอยู่ของเขานั้นแข็งแกร่งอย่างคาดไม่ถึง และหยูรันรันก็ไม่สามารถสงบสติอารมณ์และเพิกเฉยต่อเขาได้ ในช่วงเวลานี้ฟู่จิงเฉินนั่งตัวตรงทันทีเขาเหยียดแขนยาวของเขาออก และหยิบกุ้งมังกรบนจานตรงหน้าเขาด้วยมือเรียวสะอาดและสวยงาม การแกะเปลือกกุ้งนั้นดูคล่องแคล่ว หยูรันรันอดไม่ได้ที่จะเหลือบมองไปด้านข้าง เขาจดจ่ออยู่กับมือของเขาและกุ้งถูกแกะออกมาอย่างสมบูรณ์แบบ หยูรันรันรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย เธอนึกไม่ถึงว่าชายคนนี้จะปราณีตมากขนาดนี้ ในความเป็นจริงการแกะเปลือกกุ้งก็มีความเฉพาะเจาะจงเช่นกัน คนปกติจะแกะเปลือกกุ้งด้วยวิธีที่เร็วที่สุด ด้วยวิธีที่เรียบง่ายและไม่พิถีพิถันเท่านั้น บทที่เก้า การเลี้ยงดูบรรพบุรุษตัวน้อย หญิงชราอดไม่ได้ที่จะมองไปที่ฟู่จิงเฉินให้มากขึ้น แต่เธอไม่อยากคุยกับเขาตอนนี้ เธอโกรธเขาเพราะเขาก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าควรส่งหญิงสาวเข้านอนอย่างไร เธอเม้มปากและมองเขาอย่างไม่พอใจ เธอหันศีรษะและจับมือของหยูรันรันแล้วพูดด้วยรอยยิ้ม เอาหน้ารันรันลองเค้กชาเขียวนี่ดูสิ ป้าของคุณเป็นคนทำหลังจากเรียนมาจากฉันรสชาติมันไม่เลว โอ้เมื่อก่อนฉันใช้เค้กชาเขียวนี้เพื่อจะมัดใจคุณปู่ของคุณ ต่อมางานฝีมือนี้ส่งต่อไปยังลุงและป้าของคุณ และตอนนี้มันจะถูกส่งต่อไปยังรุ่นของภรรยาของจิงเฉิน เค้กชาเขียวนี้เป็นขนมอันโอชะของบรรพบุรุษในตระกูลฟู่ของเราจริงๆ อย่างไรก็ตามครอบครัวของเรามีกฎว่า เค้กชาเขียวนี้สำหรับครอบครัวของเราเท่านั้น เคยมีข่าวลือคนอื่นอยากกินแต่หากินไม่ได้ หญิงชราพูดและวางเค้กชาเขียวชิ้นหนึ่งลงบนจานของเธอ เธอกระพริบตาไปที่ฟู่จิงเฉิน คุณคิดอย่างนั้นไหม ฟู่จิงเฉินขยับริมฝีปากแต่เขาไม่ตอบ ในเวลาเดียวกันกุ้งก้ามกรามสีขาวที่ปอกเปลือกแล้วถูกส่งไปให้หยูรันรัน หยูรันรันรู้สึกยินดีเธอลุกขึ้นและหยิบจานบนโต๊ะขึ้นมารับ ในระหว่างกระบวนการเธอก็สัมผัสปลายนิ้วของฟู่จิงเฉินโดยบังเอิญ ขอบคุณ ตอนที่หยูรันรันลุกขึ้นเธออยู่ใกล้หญิงชรามาก ดวงตาของหญิงชราจับจ้องที่คอของหยูรันรันโดยไม่คาดคิด และมีรอยแดงที่ไม่เด่นชัดบนผิวที่บอบบางของเธอ รอยแดงจางๆแต่เดิมไม่เป็นอะไร เป็นเพียงว่าหยูรันรันขาวเกินไปและผิวขาวนั้นก็บอบบางมาก แต่สีแดงที่ตัดกับมันนั้นจึงโดดเด่นเป็นพิเศษ ดวงตาของหญิงชราเป็นประกาย และเธอก็เอื้อมมือไปจับมือของหยูรันรันทันที รันรันคอของคุณเป็นอะไรไป เดิมที่หยูรันรันหน้าแดงเพราะสิ่งที่หญิงชราพูดในตอนนี้ ทำเธอรู้สึกอายเล็กน้อยเมื่อเห็นดวงตาที่มีความหมายของหญิงชรา อย่างไรก็ตามหลังจากคิดถึงเรื่องนี้เธอก็ตระหนักได้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น ในตอนเช้าเมื่อเธอล้มลงโดยไม่ตั้งใจ และฟู่จิงเฉินก็คว้าเธอไว้ขณะทิ้งตัวไปข้างหลัง เมื่อเธอแต่งตัวเธอก็สังเกตเห็นมันและเอาผมคลุมมันไว้ โดยไม่คาดคิดหญิงชราก็ยังพบมันจนได้ ใบหน้าที่สวยงามและสง่างามของหยูรันรันยังคงดูเขินอาย คุณย่าคะมันไม่ใช่สิ่งที่คุณจินตนาการไว้ รอยยิ้มบนใบหน้าของหญิงชรายิ่งเพิ่มมากขึ้น รอยยิ้มของเธอเหมือนดอกเบญจมาศ เมื่อเห็นท่าทางเขินอายของหยูรันรันและเธอหัวเราะครั้งแล้วครั้งเล่า โอ้ไม่เอาแล้วฉันเข้าใจแล้ว น้ำเสียงลงท้ายของคำว่าเข้าใจนั้นยาวมาก หยูรันรันหายใจเข้าลึกๆและหยุดพูด จากนั้นหญิงชราก็หันไปสนใจหลานชายที่อยู่ข้างๆและแอบยกนิ้วโป้งให้เขาโดยวางมือบนที่วางแขนของที่นั่ง คุณเยี่ยมไปเลย เธอไม่ได้เอ่ยชื่อแต่ใบหน้าของฟู่จิงเฉินมืดลงเล็กน้อย ผู้คนพูดไม่ออก คุณย่าคุณจะพูดคำนั้นได้อย่างไร เฮรันรันฉันได้ยินเสียงบางอย่างดังขึ้นในกระเป๋าของคุณ มีคนอยากพบคุณแล้วพวกเขาโทรหาคุณหรือเปล่า ซ่งเจียเหมยสังเกตเห็นความสับสนของหยูรันรันอย่างระมัดระวัง และเปลี่ยนหัวข้อในเวลาที่เหมาะสม เมื่อได้ยินเช่นนี้สีหน้าเขินอายของหยูรันรันก็ค่อยๆสงบลง ฉันขอตัวหน่อยนะคะ เธอรู้โดยธรรมชาติว่าใครเป็นคนโทร แต่ซ่งเจียเหมยยอมหยุดเธอในเวลาที่เหมาะสม เธอไม่สนใจนัดบอดของมิสเตอร์อูและพ่อแม่ของเธอยังคงโกรธมากในตอนนี้ ฉันจะกลับมาอีกสักครู่ ดังนั้นเธอเงยหน้าขึ้นและมองไปที่ฟู่จิงเฉินที่อยู่ตรงข้าม ใบหน้าของเธอมีความเศร้าเล็กน้อย หลังจากรับประทานอาหารเธอนั่งลงสักพักเวลาก็ใกล้จะเที่ยง หยูรันรันไม่สามารถอยู่ได้อีกต่อไป ดังนั้นเธอจึงลุกขึ้นเพื่อบอกลาทุกคนในที่สุด ฟู่จิงเฉินลุกขึ้นและคนรับใช้รีบนำเสื้อสูทของเขามาสวม เอาล่ะผมจะไปส่งคุณ เสียงของเขามักจะทุ้มและชัดเจน และสิ่งที่ฟังดูเหมือนประโยคธรรมดาก็เผยให้เห็นถึงพลังที่ไม่อาจปฏิเสธได้ หยูรันรันไม่ปฏิเสธ คุณกำลังคิดอะไรอยู่ ทันทีที่เขาเดินออกไปที่ประตูเสียงทุ้มของฟู่จิงเฉินก็ดังขึ้น หยูรันรันหยุดชั่วคราวเธอเม้มปากของเธอถอนหายใจและพูดว่า พ่อแม่ของฉันโทรมาหาฉันและพวกเขาบอกให้ฉันกลับบ้านดังนั้น ผมจะไปกับคุณ ก่อนที่หยูรันรันพูดจบฟู่จิงเฉินก็ขัดจังหวะเธออย่างไม่แยแส เห็นได้ชัดว่าเขาเดาได้ว่าหยูรันรันกำลังจะพูดอะไร หน้าอกของหยูรันรันหายใจแทบไม่ออก ไม่เป็นไรฉันรับมือเองได้ ผมไม่ชอบเป็นหนี้คนอื่น ยิ่งไปกว่านั้นเราเคยตกลงกันมาก่อน คุณช่วยผมผมช่วยคุณเราสองคนจะตกลงกันได้ เสียงของฟู่จิงเฉินเย็นชาจนเธอคิดอยู่พักหนึ่งแต่ไม่พูดอะไร ถ้าเธอกลับไปตอนนี้เธอจะถูกสอบสวนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ มันจะดีกว่ามากถ้าเขาอยู่ที่นั่นด้วย มันจะเป็นเรื่องใหญ่ไม่เป็นไรผมแค่อธิบายให้ชัดเจนต่อหน้าผู้ปกครองของคุณ มันจะไม่ยุ่งยากในภายหลัง หลังจากยืนนิ่งและครุ่นคิดอยู่พักหนึ่งหยูรันรันก็ยอมประนีประนอม เอาล่ะฉันแค่อยากอธิบายเรื่องนี้ให้ชัดเจน และต่อไปฉันจะไม่มีเหตุผลที่จะต้องรบกวนคุณ ฟู่จิงเฉินยังคงมีสีหน้าเย็นชาอยู่บนใบหน้า แต่เขาก็ยังรู้สึกสะเทือนใจเล็กน้อยเมื่อได้ยินเธอพูดจบ ตามใจคุณ ขึ้นรถเถอะ ที่บ้านตระกูลอยู่มีความรู้สึกหดหู่อย่างมากในห้องนั่งเล่น หยูหยางเปียวมอบหมายทุกอย่างให้กับผู้ช่วยของบริษัทแล้ว และหลังจากรออยู่รันรันตลอดทั้งบ่ายโดยไม่มีผลลัพธ์ใดๆ เขาก็ไปที่ห้องเพื่อพักผ่อนด้วยใบหน้าที่เศร้าหมอง หน้าอกที่โกรธเกรี้ยวของหยูหยางเปียวขยับขึ้นและลงอย่างรุนแรง และความโกรธก็ยากที่จะสลายไป จวงเซียวเหมยนั่งลงข้างเขารู้สึกไม่สบายใจตลอดเวลา ดูอารมณ์ดื้อรั้นของคุณสิไม่มองก็เห็นทำไมคุณถึงโกรธนัก เป็นการดีที่จะไม่พูดถึงมัน แต่ใบหน้าของหยูหยางเปียวแย่ลงทันทีเมื่อเขาพูดถึงมัน อะไรทำให้ฉันโกรธน่าหรือ คุณอูเขามีพื้นฐานครอบครัวที่ดีและซื่อสัตย์และเขายังเป็นเพื่อนบ้านของเราด้วย ยังไงก็เถอะเราเป็นเพื่อนบ้านกับเขามาหลายปีแล้ว เรารู้ทุกอย่างถ้ารันรันแต่งงานกับเขาเธอจะไม่เดือดร้อนเข้าใจไหม มันไม่เป็นไรแม้เธอจะไม่ไปนัดบอดที่สำคัญขนาดนั้น แต่เสี่ยวอูคนนี้ยังอยู่ที่ประตูบ้านตรงข้ามกับเรา และพวกเขาจะได้พบกันอีกในอนาคต